สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ยืนยันประชุมใหญ่ ยังไม่เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชี้ จะเปิดในเวลาที่เหมาะสม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยว่า ในการประชุมใหญ่ของพรรค เพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เราจะยังไม่มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทย โดยการประชุมใหญ่จะเป็นการกำหนดทิศทางและนโยบายของพรรคในการก้าวเดินจากนี้อย่างไรก็ตาม เราจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในเวลาที่เหมาะสม เพราะอย่างไรก็ต้องมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราแน่ๆอยู่แล้ว แต่ที่เรายังไม่เปิดตัวในช่วงนี้ เพราะเราอยากให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราปรากฏตัวในช่วงการเลือกตั้งเลย เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รู้สึกถึงความสดใหม่ อีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ แกนนำสสสมาชิกพรรคเพื่อไทย เปลี่ยนปก เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ รับทีมประชุมใหญ่พรรค สิบหก ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากพรรคเพื่อไทยได้แถลงเปิดแคมเปญการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทย ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ พรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน แกนนำพรรค สส ว่าที่ผู้สมัครสส ว่าที่ผู้สมัครสก รวมทั้งสมาชิกพรรค อาทิเช่น คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรค คุณประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรค นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรค นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรค นายภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รวมทั้งได้ทยอยพร้อมใจกันเปลี่ยนภาพปก เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ เพื่อรับกับทีมการประชุมใหญ่ พรรคในปลายเดือนนี้ ด้วยนอกจากนี้พบว่าแฟนคลับพรรคเพื่อไทย ยังได้ร่วมกันเปลี่ยนภาพปก โซเชียลมีเดียพร้อมกันเป็นจำนวนมากด้วย นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพรถสองแถว สายแปด สายเก้า และสายสิบ ซึ่งวิ่งให้บริการในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ โดยป้ายดังกล่าว ติดภาพและสโลแกนที่แตกต่างกัน เช่น พรุ่งนี้เพื่อ เอส เอ็ม อี เอส ไทย พรุ่งนี้เพื่อผู้สูงวัยไทย พรุ่งนี้เพื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทย พรุ่งนี้เพื่อ แอล จี บี ที คิว พัสไทย พรุ่งนี้เพื่อเยาวชนไทย พรุ่งนี้เพื่อคนพิการไทย พรุ่งนี้เพื่อประมงไทย พรุ่งนี้เพื่อเกษตรกรไทย พรุ่งนี้เพื่อแรงงานไทย พรุ่งนี้เพื่อชาวนาไทย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีป้ายดังกล่าว ติดตุ๊กตุ๊ก วิ่งรอบเมือง ย่านท่าช้าง สนามหลวง กรุงเทพมหานครด้วยเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อหาของการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยในช่วงปลายเดือนนี้ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ตอกย้ำศึกใน โดยสุริวงศ์เอื้อปฏิภาณ เมื่อมีการส่งนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ทันไรก็เกิดกระแสข่าวทำนอง เกิดแรงต้านนายพีรพันธ์จากภายในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็มีการเคลื่อนไหว ทำนองนี้อย่างเปิดเผยอย่างชัดเจน เช่น การให้สัมภาษณ์อันดุเดือดจากนายศิระเจนจาคะ กรณีนายพีรพันธ์และแรงต่อต้านจากในพรรคพลังประชารัฐ เท่ากับเป็นการตอกย้ำปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอย่างชัดเจนอีกครั้ง ปัญหาที่ทำให้เกิดการแตกหักจากคราวญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ซึ่งมีการเคลื่อนไหว เพิ่มเสียงโหวตให้ฝ่ายค้าน จนลงเอยด้วยการสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรี ผลที่ตามมาคือรอยปริร้าวในสามปอ และการแตกแบบไม่มีทางประสานได้ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ จนเรียกกันว่าเป็นการทำตัวเองของนายกทำให้ตัวเองขาลอย ดังนั้นเมื่อมีการส่งนายพีรพันธ์มาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จึงเกิดข้อวิเคราะห์ว่าเพื่อจะเข้ามาถ่วงดุลกับร้อยเอกธรรมนัส เพราะนายพีรพันธ์มาจากที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เดิมทีนายพีรพันธ์เป็นนักการเมืองสังกัด ประชาธิปัตย์มาโดยตลอด ขึ้นชั้นเป็นระดับรัฐมนตรี แต่ผลการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง ซึ่งทำให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรค จึงต้องเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ แล้วนายพีรพันธ์ต้องพ่ายแพ้ต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โดยเมื่อเช็คเสียงโหวตที่โหวตให้กับนายพีรพันธ์นั้น ส่วนใหญ่เป็นสายผู้นำกปปส ในประชาธิปัตย์ จากนั้นนายพีรพันธ์จึงลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมเปิดศึกตอบโต้กับนายชวนหลีกภัยอย่างดุเดือด หลังพ้นจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมานั่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทำให้ ได้ยิ่งเห็นเส้นสายสัมพันธ์อันชัดเจนกับผู้นำกปปส และนายใหญ่ นายทหารใหญ่เพื่อนเซ็นคเบียน ที่เชื่อมโยงถึงนายก สถานการณ์ที่เกิดความปั่นป่วนในสามปอรวมทั้งระหว่างนายกกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่กระแสข่าวยุบสภา เพราะเสียงของรัฐบาลในสภาเริ่มมี ความไม่แน่นอนสำหรับนายก คือมรสุมภายในพรรครัฐบาลขณะนี้ ดังนั้นการดันนายพีรพันธ์มาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ทำให้เห็นเงาของผู้นำกปปส และอดีตนายทหารใหญ่ที่แวดล้อมใกล้ชิดนายกรัฐมนตรี แล้วก็เกิดแรงต้านในพีรพันธ์อย่างทันควันจากพรรคพลังประชารัฐ นี่แสดงให้เห็น ศึกการเมืองอันโอลหม่าน ในรัฐบาลในพรรครัฐบาลกันเอง รวมทั้งเห็นด้วยว่าพรรคฉอชิงที่เตรียมไว้อีกพรรค เพื่อเป็นฐานของสองปอไว้ทดแทนถ่วงดุลพรรคพลังประชารัฐนั้น ชักไม่ร้อนแรงเหมือนตอนยังมีอำนาจอยู่ในราชการอีกด้วย เลยต้องหันกลับมาเน้นที่พรรคพลังประชารัฐ ต้องเข้ามาช่วงชิงมาถ่วงดุลในพรรคนี้ แต่จะว่าไปแล้ว ระหว่าง คนเน้นเสื้อผ้าหน้าผมกับคนที่ลงลุยน้ำท่วมอก เทียบฟอร์มแค่นี้ก็สู้ได้ยากแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเสถียรภาพประยุทธ์จันทร์โอชาผลสะเทือนจากพลังประชารัฐ ความขัดแย้งกระทั่งกลายเป็นการแตกแยกอันเกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลพลังประชารัฐขยายเป็นภายในพรรคพลังประชารัฐ กำลังส่งพิษร้าย และผลสะเทือนอย่างเป็นรูปธรรม รูปธรรมหนึ่งอันเป็นเงาสะท้อนที่สำคัญคือการใช้อำนาจมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นำไปสู่คำสั่งปลดรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง นั่นก็คือประกาศอันมีผลตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนส่งผลให้ธรรมนัสพรหมเผ่า พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี คำสั่งปลดครั้งนี้ไม่เพียงหวังให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี หากแต่ เหมือนเป็น กระดานหก ให้พ้นจากเลขาธิการและเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐ แต่เมื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังคงยืนหยัด ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเลขาธิการ นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ยังเป็นเหรัญญิกพรรคอยู่เหมือนเดิม ความขัดแย้งอันเริ่มจากตำแหน่งรัฐมนตรีจึงปะทุกลายเป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจนำภายในพรรคพลังประชารัฐ ความหมายอย่างตรงตัวก็คือความขัดแย้งนี้ มิได้เป็นเรื่องระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หากแต่ ลึกดึงให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกลายเป็นคู่แห่งความขัดแย้ง ผลสะเทือนตามมาก็คือ การแยกกันเดินสาย เพื่อสำแดงพลังระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รูปธรรมที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือการแบ่งสายย้ายขั้วในพรรคพลังประชารัฐ เกิดภาพรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มบางคน ต้องแสดงออกทั้งโดยอ้อมและโดยตรง รูปธรรมอันตามมาก็คือเกิดความไม่แน่นอนว่าจะเลือกใครเป็นตัวแทนลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ภาวะอ่อนแรงทางการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐจึงปรากฏ ยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงความต้องการที่จะยื่นมือเข้าไปจัดระเบียบในพรรคพลังประชารัฐ ปฏิกิริยาตอบโต้จากภายในพรรคสะท้อนผ่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยิ่งรุนแรงและเด่นชัด เด่นชัด ท่ามกลางการแสดงความรักต่อกันและกัน เป็นม่านบัง การเดินหน้าทางการเมืองจึงไม่ได้เป็นการเดินหน้าอย่างเป็นเอกภาพ แต่พร้อมจะเผชิญคลื่นลมได้ตลอดสองรายทางข้างหน้า ภาวะรัฐล้มเหลวจึงเป็นเครื่องฟ้องร้องและเป็นการประจานออกมา